เชิญพบกับรายการ InterGold Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
สัญญาณกลับตัวใหญ่ของทองคำอาจเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเมืองนอกร่วงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ราคาทองคำไทยนั้นโอ้โหลงนิดเดียวเองนะครับ สี่หมื่นหกพัน ต้นๆ หรือ สี่หมื่นหกพัน ถ้วนๆเนี่ย ทั้งที่ทองคำเมืองนอกลงมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ เพราะว่านะครับค่าเงินบาทเราเนี่ยอ่อนค่าเป็นอย่างมากนะครับ พูดง่ายๆว่าดอลลาร์นั้นแข็งค่าเลยทีเดียวนะครับ อ่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ รายเดือนนะครับ หรือเดือนกุมภาเนี่ยก็เพิ่งปิดไปเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาปิดไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่ารายเดือนของราคาทองคำเนี่ย เอาจริงแล้วก็ สองแง่สองง่ามเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าสัปดาห์เนี่ยลงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่พอรายเดือนเนี่ยเขายังปิดเขียวอยู่ ถึงแม้เป็นเขียวที่แบบ นะครับ ปิดเขียวนี่คือปิดบวกนะครับ เป็นการปิดบวกที่แบบ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเดือนมีนาเนี่ยอาจจะนะครับ อาจจะขึ้นต่อได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ประกอบกันนะครับ ระหว่าง รายสัปดาห์ที่ปิดติดลบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่รายเดือนที่ยังปิดเขียวอยู่นี้ ถ้าสำหรับให้ผมเดาแล้วเอาละกันนะครับ ต้นเดือนนะครับ หรือต้นสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์หน้าเนี่ย สัปดาห์ของเดือนมีนา ต้นสัปดาห์เดือนมีนา หรือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ย มีโอกาสนะครับ ที่ทองคำอาจจะพักตัว อาจจะลงไปถึง สองพันแปดร้อย เหรียญ หรือ สองพันเจ็ดร้อย ปลายๆได้ แต่ปลายเดือนมีนา นะครับ ด้วยความที่เดือนกราฟรายเดือนมันยังปิดเขียวอยู่เนี่ย ในปลายเดือนมีนาราคาอาจจะกลับขึ้นมา ทำ all time high ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับ จังหวะการเก็บของเนี่ยน่าสนใจมากในสัปดาห์หน้า เพราะว่าในเมื่อแบบอ่ะสัญญาณกลับตัวดูน่าจะลงต่อได้ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยใครที่เล็งนะครับ อยากจะซื้อราคาทอง ถูกๆ โดยเฉพาะทองคำแท่งเนี่ยนะครับ คุณรอไว้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สี่หมื่นหกพัน ต้นๆเนี่ย สี่หมื่นหกพัน โดยเฉพาะ สี่หมื่นหกพัน เป๊ะๆเลยเนี่ย ถ้ามาอีกครั้งเนี่ย ผมก็ยังเชียร์ว่าให้คุณ อาจจะเก็บไปสักนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่มีแผนที่จะซื้อทองคำอยู่แล้วนะครับ ซื้อตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ และไปรออีกทีนะครับ แถว สี่หมื่นห้าพัน ถ้าบังเอิญนะครับ มันลงมา เพราะเราก็ไม่รู้นะสินะครับ ว่า มันจะลงมาขนาดนั้นหรือเปล่า ก็เลยแบบถ้าใครมีแผนที่จะซื้ออยู่แล้วจริงๆนะ แถว สี่หมื่นหกพัน เนี่ยใช้ได้เลย เพราะว่าเนี่ยวันศุกร์นะครับ ถึงแม้ลงมาขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะ ตอนปิดศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปิดตลาดตอนตีห้านะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะ นะครับ ดีดขึ้นมากว่า สามร้อย บาทแล้วนะครับ ใครที่ได้มีการช้อนแถว สี่หมื่นหกพัน ไปเนี่ย ตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะ คุณกำไรระดับหนึ่งแล้ว แต่นะครับ พูดกันง่ายๆ มันลงมาขนาดเนี้ย ถ้าใครอยากทำกำไรระยะสั้น ขายระยะสั้นก็ได้เช่นกัน เพราะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ว่า สัปดาห์หน้าหรือต้นเดือนมีนาเนี่ย ด้วยการที่มันโดนแรงเทขายมาขนาดนี้มันอาจจะลงต่อได้ แต่ถ้าคุณไม่สนใจนะครับ คุณไม่สนใจอยู่แล้วกำไร สองสามร้อย จะไปเอาทำไม ในเมื่อเป้าของคุณคือ ห้าหมื่น เนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือว่าเราพยายามหาซื้อราคาที่เราถือได้ยาวๆ ถือแล้วมันสบายใจ ต้นทุนดีๆอ่ะ คุณถือได้สบายมาก คือหลายคนนะครับ มามาคอมเมนต์ถามทั้งในคลิป ทั้งใน ไลฟ์นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่น ทำไงดีคะ นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ทำไงดีนะครับ เอาจริงคุณไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ต้นทุนอยู่แถวๆนั้นเนี่ย โอ้โห คุณทำอะไรก็ได้ หรือแม้แต่นะครับ ต้นทุนแถว สี่หมื่นสองพัน หรือ สี่หมื่นสี่พัน ที่มันดูเหมือนจะเหนือแพงๆไปกว่านั้นเนี่ย ถึงจังหวะเนี้ย คุณยังสบายใจได้เลย เพราะต้นทุนคุณดีมาก ถูกไหมครับ คุณจะขาย คุณจะถือ คุณทำได้หมดเลย นั่นเป็นเพราะคุณเก็บในต้นทุนที่โอเคมา ดังนั้นนะครับ สี่หมื่นหกพัน มันเป็นต้นทุนที่โอเคไหม ในตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ใครจะรู้ตอนที่ราคาขึ้นไป สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นหกพัน ของคุณเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดที่คุณสบายใจสุดๆก็ได้ คือยังไงก็ตามผมกำลังจะบอกว่าอะไร ผมกำลังจะบอกว่า ทองคำแท่งเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ห้าหมื่น เนี่ย ยังไงดูทรงแล้วนะครับ ยังไงก็มาแล้วแหละนะครับ ปีที่แล้วผมพูดเล่นๆนะครับ ว่าภายในไม่เกิน ห้า ปีเนี่ย ตอนราคาประมาณ สี่หมื่น เนี่ย นะครับ ผมบอกไม่เกิน สามถึงห้า ปี ผมให้แถวแถวสามด้วย ราคาอาจจะเห็น ห้าหมื่น ใครจะรู้นะครับ พูดตอนนั้นน่ะ ยังไม่ถึงปีเดียวด้วยมั้งนะครับ ตอนเนี้ยเราเห็น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไปแล้ว ดังนั้นนะครับ ในปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ย ห้าหมื่น ผมว่า เป็นไปได้ไม่ยากเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราทำอะไรได้เนี่ย คือคุณก็วางแผนเลยนะครับว่าต้นทุนที่เท่าไหร่ คุณรู้สึกดีในการเก็บทอง นะครับ เราเห็น สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มาแล้วนะครับ การลงมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ สี่หมื่นหกพัน ต้นๆ ถามว่าเก็บได้ไหม ผมว่าเป็นราคาที่เก็บได้ไม่แพงไป แต่ก็ไม่ถูกไปนะครับผม อ่า นะครับผม ก็ซื้อได้นะครับ แล้วก็ลองวางโซนที่ สี่หมื่นห้าพัน และท้ายที่สุดนะครับ สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ผมไม่รู้ว่าขาการพักตัวครั้งนี้เนี่ย มันจะพักถึงไหน นะครับ ถ้า สี่หมื่นสี่พัน มา ผม <laughs> ผมคง all in นะครับ ก็คือ มีอยากเก็บทองเท่าไหร่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่เข้าไปแถวนั้นเลย นะครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะ ถ้ามานะ ถ้ามา สี่หมื่นสี่พัน นะ แล้วถ้ามา สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ทองคำจะร่วงไปประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย เหรียญ นะครับ อีกประมาณ สองร้อย เหรียญเนี่ย ตรงแถวๆเนี้ย จะมา แล้วเอาจริงนะ ตอนเนี้ย แนวรับอะ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ย เป็นแนวรับแรกนะครับ อันนี้ของเมืองนอกนะ ถ้ามันมา ผมดูทรงมีโอกาสมาสูงมาก แต่ถ้ามาสูงตรงเนี้ยเนี่ย โอ้ คนรอซื้ออยู่เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าบังเอิญมันหลุดนะครับ เอาจริงผมมองว่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย เหรียญ นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่หมื่นสี่พัน บวกลบประมาณนี้ ถ้าต่ำสุดประมาณนั้นนะ แล้วอย่าลืมตอนนี้คุณเจออะไร คุณเจอบาทอ่อนมากนะครับ คุณเจอดอลลาร์ที่แข็งค่ารุนแรงมาก นะครับ ใครได้ตามผมมานะครับ หลายสัปดาห์นะครับ ตอนที่ทองมันสูงขึ้นมากอะ่ะ ทุกคนจะตกใจว่าทำไมผมไปเชียร์ให้ คุณไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ ลงทุนต่างประเทศ และซื้อดอลลาร์เก็บไว้ซะนะครับ เพราะว่าดอลลาร์เนี่ย ถ้าคุณเก็บไว้ในธนาคารไทยตอนนี้นะ แบงก์หลายแบงก์เปิดให้คุณฝากเงินเป็นดอลลาร์ได้แล้วนะครับ และสำคัญ ฝากเนี่ยได้ผลตอบแทน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาทองมันแถวประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นหกพัน ปลายๆใช่ไหมครับ ผมบอกว่าใครที่อยากแช่งทองคำลงนะ แต่ไม่กล้าขายทองเช่นกันเนี่ย คุณเอาเงินไปซื้อดอลลาร์ได้เช่นกัน เพราะอะไรครับ เพราะดอลลาร์เนี่ยมันจะแข็งนะครับ ถ้าทองมันลงนะดอลลาร์มันจะแข็งมาก และบาทจะอ่อนมาก นะครับ อ่า มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้กำไรทางฝั่งดอลลาร์ก็เป็นไปได้เนี่ย อ่า ตอนนี้ดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม นะ ต่ำสุด สามสิบสามจุดห้า ใครได้ซื้อแถวบริเวณนี้มาเนี่ย ตอนนี้กำไรประมาณ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้ว ถือว่าเยอะนะ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีเลย เผลอๆตอนนี้นะครับ ทองลงมา สี่หมื่นหกพัน แล้วคุณได้กำไรดอลลาร์มา สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม จากที่เคยจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลตอบแทนดอกเบี้ย หนึ่ง ปีนะ ตอนนี้ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เนี่ย คุณได้มาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณอาจจะขายดอลลาร์ไปซื้อทองก็ได้ อ่า อันนี้ผมให้ให้ดูว่า คือตอนนี้มันสามารถทำได้หลายแบบนะครับ มันทำได้หลายแบบ แล้วตอนนี้ทองมันลงมาแล้ว ก็อาจจะโยกมาซื้อทองหรือเปล่า อันนั้นก็แล้วแต่คุณละกัน ผมพูดแบบนี้ทำไม ผมพูดแบบนี้เพราะว่า ถ้าทองมันลงไปถึง สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย จริงเนี่ย บาทเนี่ยน่าจะอ่อนไปเผลอๆนะครับ สามสิบหก สามสิบห้า เนี่ยเป็นไปได้ไม่ยากเลย ถ้ามันลงขนาดนั้นนะนะ แล้วถ้า สามสิบหก มาเนี่ย ทองคำแท่งเนี่ยลงไม่เยอะ พูดเลยนะครับ ถึงแม้มันลงไป สองพันหกร้อย นะ ถ้าบาทไปที่ สามสิบหก นะครับ ราคาอยู่แถวประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บวกๆด้วยซ้ำ นะครับ ก็เลยมองว่า ถ้าคุณจะเก็บทองเนี่ย คุณวางยาวจนถึงแค่ สี่หมื่นสี่พัน พอ แล้วอาจจะเป็นเน้นแถว สี่หมื่นห้าพัน หรือ สี่หมื่นสี่พัน ไปปลายเยอะๆหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงมาขนาดนั้นไหน เอาจริงนะครับ แค่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กลางๆเนี่ย ราคาจะดีดแล้วก็ได้ เพราะถ้า สี่หมื่นห้าพัน กลางๆนะ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย สี่หมื่นห้าพันหกร้อย มันจะอยู่แถวประมาณ สองพันแปดร้อย หรือ สองพันเจ็ดร้อย ปลายๆ นะครับ ซึ่งตรงนั้นมันเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ตรงเนี้ยมันดีดได้นะครับ อ่ะ สรุปยังไงดีนะครับ ณ ตอนนี้ นะครับ กราฟรายสัปดาห์ปิดติดลบ สัปดาห์หน้ามีโอกาสลงต่อนะครับ ลงได้ถึงไหนประมาณ สองพันแปดร้อย หรือ สองพันเจ็ด ร้อยแปดสิบ นี่เป็นแนวรับแรกที่ผมเชื่อว่าคนอ่ะรอซื้ออยู่ แล้วถามว่าเดือนมีนาเนี่ย ดูทรงแล้วจะขึ้นหรือลงนะครับ ให้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้ากราฟรายสัปดาห์เป็นแบบนี้ ผมมองแล้วสัปดาห์หน้าร่วง และอาจจะร่วงอีกอีกหนึ่งสัปดาห์ แสดงว่า ต้นเดือนมีนาต้นถึงกลาง ราคาอาจจะพักตัวก่อนสำหรับตัวทองคำ แต่ปลายเดือนเนี่ย ด้วยความที่เดือนมีนา เดือนกุมภามันยังปิดเขียวอยู่ ถึงแม้มันจะโดนตบมา แต่รายเดือนยังปิดเขียวอยู่ มีโอกาสที่กลางถึงปลายมีนา ราคาทองคำอาจจะขึ้นต่อได้นะครับ ดังนั้น ช่วงนี้ สัปดาห์นี้ เอ้ย สัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์ต่อๆไป เป็นสัปดาห์ที่คุณควรจะเล็งเก็บของนะครับ เพราะนานๆจะลงมาทีเนี่ย ตลอดสองเดือนนะครับ กราฟรายสัปดาห์ประมาณ แปดเก้า สัปดาห์ เกือบสิบ สัปดาห์เนี่ย เขียวตลอด มีสัปดาห์เนี่ยลง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ แดงแป๊ดเลย ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ แต่ตอนเนี้ยยังไม่จบ พักดูจากการพักตัวยังไม่จบนะ มันอาจจะออกข้างแล้วก็ได้ ไม่รู้หรืออาจจะลงต่อเป็นไปได้หมด แต่การพักตัวยังไม่จบ การพักตัวในทางเทคนิคเนี่ย การพักตัวของราคาต่างๆ สินทรัพย์ต่างๆนะครับ มันมีได้สองแบบ คือลงแรงหรือ ยืด เป็นไซด์เวย์ ยืดเวลา หรือวิ่งเป็นกรอบแคบ แต่เป็นกรอบแคบที่ เวลานาน พอเวลานานคนเบื่อ คนเบื่อ คนแบบ เอ้ย ไม่ซื้อเดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวมันอะไรนะ เดี๋ยวตกรถ อ่ะ ต้องซื้อแล้วมั้งยืนฐานเนี่ย เนี่ย คือไซด์เวย์นะครับ อ่ะ ผมก็เลยจะบอกว่า ตอนเนี้ยมันยังพักไม่จบ แต่การพักเนี่ย มันอาจจะยืดไปแล้วก็ได้ หลังจากเนี้ยสัปดาห์หน้าเราอาจจะเห็นไซด์เวย์ก็ได้ เพื่อสร้างฐานเพื่อรอขึ้นต่อ หรืออาจจะลงต่อก็เป็นได้เช่นกัน ดังนั้น จังหวะนี้คุณก็พยายามหาจังหวะเก็บของเอาละกันนะครับ โอเค พูดมาเรื่องนานนะครับ สรุปข่าว คือเอาจริงแล้วนะครับ การที่ทองจะลงมาขนาดเนี้ย มีอยู่ไม่กี่ข่าวนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับข่าวสงครามนะครับ ข่าวสงครามคือการเจรจาเนี่ยนะครับ ระหว่าง อ่า รัสเซีย ยูเครน แล้วก็ทรัมป์สหรัฐนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย เหมือนไอตอนที่ทองเริ่มดีดกลับมานิดนึงนะครับ ก่อนปิดตลาดเนี่ย ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ เซเลนสกี้เดินออกจากห้องห้องไข่อะครับ ห้องรูปห้องรูปไข่ของประธานาธิบดีบอกว่าไม่เหมือนอารมณ์ว่าการเจรจาเนี่ย ดูจนเหมือนจะไปได้ไม่ดีนะครับ อ่า เพราะว่าเหมือน โอ้ เหมือนแบบเซเลนสกี้เอาจริงแล้วก็โดนทรัมป์ด่าเยอะเหมือนกัน ทรัมป์อ่ะไม่ค่อยพอใจยูเครนมาแต่ไหนแต่ไรละ แล้วเหมือนเนี่ยเมื่อประมาณสามชั่วโมง ไม่ใช่สามชั่วโมงผมพูดไม่ได้ เพราะคลิปเนี้ยมันจะออกตอนเที่ยงใช่ไหม อันนี้อัดตอนตลาดปิดนะครับ ตอนประมาณตีสองนะของวันศุกร์เนี่ย เซเลนสกี้เดินออก <laughs> ก็เลยไม่รู้แล้วว่าการเจรจามันจะไปยังไง แต่โอเค การที่ทองลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเหรียญเนี่ย ผมมองว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สงครามมันก็น่าจะไม่ได้ยืดเยื้อไปมากกว่านี้ละ ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้รอติดตามดูแล้วกันว่าผลสรุปจะเป็นยังไง เพราะแต่ใครได้ตามผมมาก็จะบอกอยู่แล้วเนาะ อะไรก็ตามที่เป็นข่าวนอกตาราง ที่ไม่ใช่ตัวเลขเงินเฟ้อ ที่ไม่ใช่การจ้างงาน ที่ไม่ใช่เฟดที่เขาจะออกวันทั่วไปเนี่ย พวก อ่า สงครามการค้านะครับ สงครามจริงๆเนี่ย สงครามยิงระเบิดกันจริงๆเนี่ย ชอบมาเล่นเสาร์อาทิตย์ ก็เลยมองว่าทุกประมาณเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่คุณจะต้องตามเกือบทุกสัปดาห์เลยในตอนนี้ที่มันมีประเด็นเรื่องการเจรจาสงครามกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไงนะครับ ผมก็เดี๋ยวต้องรอตามเดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> นะครับ ก็รอก็รอติดตามทาง InterGOLD แล้วกันนะครับ ก็สัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมี Nonfarm นะครับ ทั่วไปนะครับ Nonfarm นะครับ ก็รุนแรงนะครับ อย่างที่บอกไป อ่า ทองคำวิ่งแรงมากช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ไม่สน Nonfarm ไม่สนอะไรเลย แต่ตอนเนี้ยสัญญาณกลับตัวมันเริ่มมาแล้ว ข่าว Nonfarm ไม่แน่อาจจะวิ่งแรงนะครับ ก็รอดูไปแล้วกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ จำไว้อย่างเดียวนะครับว่าทองคำแท่งในท้ายสุดยังไงมันก็ขึ้นครับ แค่คุณถือนานแค่ไหน ใครที่ติดดอยอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนดอยเป็นคำว่าคอย อ่า นะครับ เปลี่ยนจากดอยเป็นคำว่าคอยแทนนะครับ หรือเปลี่ยนจากดอยเป็นคำว่าถือนานหน่อยแทน เพราะเอาจริงแล้วนะครับ ในวงการเนี่ย วงการทองคำแท่งเนี่ย คนที่ถือยาวอ่ะกำไรมากกว่าคนที่เล่นสั้นเยอะแยะมากมายนะครับ และไม่มีคำว่าดอยจริงๆนะครับ นะถ้าคุณถือได้นานพอ ไอ้ดอยของคุณจะกลายเป็นเท่าทุน แล้วคุณถือได้นานกว่านั้น ไอ้ดอยของคุณจะกลายเป็นกำไร นะครับ ดังนั้นคนที่ติดดอยไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะครับ แค่ลองมาพิจารณาดูอีกทีว่าดอยของเราที่เราพูดว่าดอยเนี่ยเป็นคำพูดเล่นๆเฉยๆหรือเราอัดเงินไปหมดเต็มที่แล้วเราไม่มีเหลือแล้วอ่ะอันนั้นอาจจะเรียกว่าดอยจริง แต่ถ้าคุณแบบพูดเล่นๆโอ้ซื้อไปแล้วติดดอยนี้เป็นปกตินะครับ แต่ถ้าคุณหมดไปกับดอยตรงนั้นจริงๆเนี่ยคุณต้องมาปรับกลยุทธ์ใหม่ก็คือว่า คุณอาจจะต้องวางในอนาคตนะครับ <coughs> คุณอาจจะต้องวางว่าคุณซื้อไม่ต้องหมดไหม ยิ่งสูงเนี่ยยิ่งราคาสูงมากแบบพีถูกพีตาในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ซื้อได้นะครับ แต่ก็ต้องเหลือเงินไว้ด้วย คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องไปอ่าไปปรับเรื่องการบริหารหน้าตักมา แล้วก็วางโซนซื้อขายดีๆ เอาจริงแล้วเราไม่รู้อนาคตหรอกครับ สิ่งที่เราจัดการได้ทันทีคือเงินของเราเอง เราจะซื้อตรงนี้เรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน ซื้อแล้วถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ถึงแม้คุณจะดอยนะคุณหลับสบายมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณซื้อด้วยความ อะไรก็แล้วแต่แล้วคุณรับความเสี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยแล้วคุณเครียดนอนไม่หลับอันนี้เป็นปัญหา ผมไม่สนใจนะครับว่าคุณซื้อแล้วมันจะดอยจะถือนานอะไรผมสนใจว่าคุณซื้อแล้วเครียดหรือเปล่า คุณถือแล้วเครียดหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วนะครับ คนที่มาอยู่ในตลาดทองคำอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะ อย่างน้อยนะครับมีเงินเก็บกันทุกคนมีตังกันทุกคนนะครับคนมาเล่นทองคำนะครับ อ่าดังนั้นนะครับเรามีตังแล้วเราอะไรแล้วเนี่ยอย่าให้ความ อ่าการลงทุนมาทำให้เราเครียดนะครับอันนี้ผมก็ แนะเรียกว่าแชร์แล้วกันนะครับว่าพอเรามีตังแล้วเนี่ยอย่าไปเครียดกับมันมากนะครับ <coughs> พยายามลงทุนอะไรที่ถึงแม้ว่ากำไรอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าคุณซื้อความสุขได้คุณสามารถมีเวลาอยู่กับครอบครัวมีเวลากับคนที่รักได้ผมว่านั่นน่าเป็นคำตอบในการลงทุนของเราเช่นกันนะครับ ดังนั้นการที่คุณติดดอยและคุณเครียดเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องมาเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับว่าซื้อเยอะซื้อน้อยซื้ออะไรหรือเงินที่คุณลงทุนทองไปเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับอ่าคุณอาจจะลดการลงการเงินจำนวนเงินในการลงทุนทองลงเพื่อทำไงครับทำให้มัน balance กับ ความสุขความเครียดอะไรของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จะ เรียกว่าแชร์แล้วกันอย่าเรียกว่าแนะนำเลยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจผมเป็น trader ด้วยไงนะผมเคยผ่านในจังหวะที่แบบโอ้เครียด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 แต่จนสุดท้ายแล้วแบบพอเราปรับนะจำนวนเงินจำนวนการเล่นจำนวนอะไรดูเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้นและอะไรสิ่งที่ตามมาพอเรามีความสุขนะครับผลตอบแทนมันตามมาเองนะอ่าดังนั้นอันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยละกัน ใครที่ดอยอยู่ ไม่ต้องคิดเยอะ คุณถือสินทรัพย์ที่ ไม่มีวันตาย ทองคำเนี่ย ถ้าจะตายก่อน ดอลลาร์ตายก่อนนะฮะ ถ้าใครจะตายก่อนดอลลาร์ หุ้นตายก่อนดอลลาร์ ดอลลาร์ตายตามมา ทองเนี่ย เผลอๆมีวันตาย แต่ถ้าจะตายตายหลังสุดนะครับ เพราะตอนนี้คุณเห็นอะไรไหม คริปตงคริปโตร่วงหมดแล้วนะ นะ ทองเนี่ยเห็นร่วงมาร้อยกว่าเหรียญเนี่ย ลงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เองครับ ลง สามเปอร์เซ็นต์ คริปตงคริปโตเนี่ย บิตคงบิตคอยนะครับ ลงมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ หุ้นเนี่ยลงกันระดับ สี่สิบ สิบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมากนะครับ ไม่ถึง เอ้ย ไม่ใช่สามสิ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่น โอ้โห คนละเรื่องเลย ดังนั้นคุณติดดอย คุณแค่คอยนานแค่นั้นเองนะ คุณแค่ถือกับสินทรัพย์ที่คุณไม่มีวันแพ้ ถ้าคุณถือนานพอ ดังนั้นอย่าไปเครียดมาก อันนี้ผมก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่ติดแบบ สี่หมื่นหกพัน ไปปลาย สี่หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับ อย่าไปเครียดมากนะครับ ถ้าดูตามกราฟเทคนิคที่ผมบอกแล้วเนี่ย ปลายเดือนมีนายังมีโอกาสขึ้นอยู่ แค่ลุ้นว่าต้นเดือนมีนาตอนเนี้ย จะลงไปถึงถึงเท่าไหร่นะครับ เผลอๆ เนี่ย เมื่อกี้เซเลนกี้เดินออกมาเนี่ย วันจันทร์จะดีดเลยก็ได้ ถูกไหมครับ ใครจะรู้นะ ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมากนะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีกับการลงทุนละกันนะครับ แล้วก็สำคัญกว่าตัวเงินนะครับ ความสุขนะฮะ อย่าลืมนะ อย่าไปเครียดกับการลงทุนมาก ถ้าเครียดคุณอาจจะมาผิดทางนะครับ ก็ลองไปปรับปรับดูนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ย ขอให้ทุกท่านมีทั้งความสุขนะครับ แล้วก็มีทั้งกำไรด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ